เช้านี้กับข้าวมันไก่ร้านเดิมเลยมา อุไรวรรณข้าวมันไก่ อันนี้ผมสั่งเป็นน่องตูดพิเศษ ผมชอบกินน่องกับตูดไก่ ร้านนี้ ในอมตะที่ผมพูดไว้ก็คือผมกินมีอยู่2ร้าน อร่อย ก็คือ แต่เนี่ยโอเคไหมว่าในอมตะมีอยู่หลายร้าน ผมจัดระดับให้เป็น1 ใน 5แล้วกัน ร้านนี้ อุไรวรรณข้าวมันไก่ เนื้อไก่เขาจะนุ่ม น้ำจิ้มมันก็จะหอมเต้าเจี้ยว แล้วก็ตัวข้าวนะนุ่ม ข้าวเขาจะให้น้ำจิ้มมา2ถุง ให้น้ำจิ้มแบบนี้มา2ถุง แต่ผมคนชอบกินน้ำจิ้ม เขาให้มาจุกเลยจิ้มแต่ผมกินถุงเดียวก็รู้เรื่องแล้ว เนื้อไก่เขาจะฉ่ำๆเลยนะ ไก่เขาจะฉ่ำมาก อุไรวรรณข้าวมันไก่ อมตะบ้านเก่า บ้านเก่า5ถนนบ้านเก่า5เส้นไปดอนหัวล่อ ถนนเส้นไปดอนหัวล่อ เนี่ย ผมมาค้นพบวิธีการกินน้ำซุปแบบไม่ต้องเทใส่ถ้วย นะก็คือ เพื่อนๆไม่ต้องไปหาถ้วยใส่อย่างนี้เลย เจาะรูถุงเนี่ย1รูแล้วก็กดน้ำซุปออกมา กินได้เลย สะดวกเวลาทิ้งก็ทิ้งง่าย แตงเขาก็ให้ชิ้นมาใหญ่วันนี้ผมลืมหยิบพริกกระเทียมมาไก่ให้มาชิ้นใหญ่ๆเลยนะไก่ฉ่ำมากแรงตีเลยอุไรวรรณข้าวมันไก่บ้านเก่าซอย5 น้ำซุปก็หอมกำลังดีน้ำจิ้มก็ หอมเต้าเจี้ยวแล้วก็ เขาจะมีอะไรอ่ะกระชายขึ้นมานิดๆกระชาย ลงตัวมาก ร้านนี้ผมกินประจำ ประจำในที่นี้นี่คือไม่ได้ทุกวันนะ
แดงสอง
ครับ นั่นเลย เขามีทั้งไก่ทอด ไก่ต้มนะอันนี้ อร่อยทั้งสองอย่าง แต่ส่วนตัวผมชอบกินไก่ต้มมากกว่า <coughs> มา เขาให้เยอะด้วย ให้เยอะ มาคำสุดท้ายลงท้อง ข้าวมันไก่อุไรวรรณ ข้าวมันไก่ก็ขาดน้ำซุปไม่ได้นะ มันเป็นของคู่กัน มา ก็จบมื้อเช้าไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ